เมื่อมีอาการเจ็บคอเพราะเป็นหวัดดูแลตัวเองอย่างไรให้หายไวและไม่เป็นหนักค่ะ สวัสดีค่ะเก๋เป็นอดีตพยาบาลนะคะ ที่จะมาแชร์ความรู้ข้อมูลการดูแลตัวเองเบื้องต้นให้กับทุกคนได้รู้กันนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีอาการเจ็บคอเพราะว่าเรากำลังจะเป็นหวัดนะคะ การดูแลตัวเองดังข้อต่อไปนี้นะคะ ก็จะทำให้เรานะคะ มีอาการที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ คืออาการเจ็บคอเนี่ยจะไม่เป็นหนักขึ้นนะคะ อาการบวม อาการอักเสบจะไม่แย่ลงนะคะ แล้วก็จะหายได้เร็วขึ้นค่ะ มีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือการทำคอของเราให้อบอุ่นค่ะ การทำคอของเราให้อบอุ่นนะคะ ด้วยวิธีการพันผ้าพันคอนั่นเองค่ะ ซึ่งง่ายนะคะ วิธีนี้ก็คือใช้ผ้าพันคอนะคะ พันคอของเราให้รู้สึกว่าคอของเราเนี่ยอุ่นอยู่เสมอนะคะ ซึ่งไม่เกี่ยวนะคะว่าอากาศจะร้อนหรืออากาศจะหนาวนะคะ ถึงแม้เราจะอยู่ในอุณหภูมิห้องนะคะ ถ้าหากว่าเรามีอาการเจ็บคอระคายคอนะคะ การพันผ้าพันคอเพื่อให้คอเราอบอุ่นนะคะ จะช่วยลดอาการบวมอักเสบของคอได้อย่างดีค่ะ แล้วก็และช่วยลดความเหนียวข้นของเสมหะด้วยค่ะ ทำให้เสมหะของเราเนี่ยขับออกได้ง่ายขึ้นนะคะ จากประสบการณ์นะคะที่เก๋นะคะ ปฏิบัติกับตัวเองนะคะ แล้วก็คนในครอบครัวเนี่ยปรากฏว่าเมื่อเราพันผ้าพันคอเมื่อรู้สึกเริ่มเจ็บคอเลยเนี่ย ทำให้อาการนะคะไม่ลุกลามนะคะ แล้วก็หายได้เร็วมากๆนะคะ วิธีนี้นะคะก็คือได้ผลดีมากนะคะ จะลดการแสบคอเจ็บคอของเราได้เป็นอย่างดี แล้วก็ช่วยลด การกระตุ้นการไอได้อย่างดีเลยค่ะ อย่างที่2นะคะก็คือจิบน้ำอุ่นค่ะ แล้วเราก็ต้องงดน้ำเย็นอย่างเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าน้ำอุ่นนะคะจะทำให้คอของเรานะคะ ลดการอักเสบแล้วก็ลดการบวมได้อย่างดีมากเลยนะคะ ถ้าเราดื่มน้ำเย็นหรือของเย็นๆนะคะ จะทำให้อาการบวมอักเสบในลำคอของเราแย่ลงนะคะ เราจะมีอาการเจ็บคอมากขึ้น และก็จะทำให้ระคายเคืองไอเสมหะเหนียวข้นก็จะทำให้เราเนี่ย มีอาการหวัดที่หนักขึ้นค่ะ น้ำอุ่นนอกจากจะช่วยละลายเสมหะทำให้ลดอาการบวมในคอแล้วนะคะ ยังทำให้เราเนี่ยรู้สึกสุขสบายในลำคอของเรามากขึ้นด้วยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เราก็ควรจะจิบน้ำอุ่นนะคะ ให้ได้อย่างน้อยนะคะ วันละ 2-3 ลิตรเลยค่ะ เพื่อลดการสะสมของเชื้อโรคในลำคอในทางเดินหายใจส่วนบนของเรานะคะ การดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ก็จะช่วยเราเนี่ยระบายของเสียขับเชื้อโรคออกไปทางปัสสาวะได้อย่างดีด้วยนะคะ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยหายได้เร็วขึ้นค่ะ การลดการสะสมของเชื้อโรคในลำคอนั้น ก็ยังมีวิธีการกลั้วคอนะคะ การแปรงฟันระหว่างวันนะคะ แล้วก็ การ ล้างจมูกบ้วนน้ำเกลือด้วยนะคะ การล้างจมูก การกลั้วคอด้วยน้ำเกลือนะคะ หรือว่าการแปรงฟันเนี่ย ก็จะช่วยทำความสะอาดช่องปากและลำคอของเรานะคะ เป็นการลดการสะสมของจำนวนเชื้อโรคนะคะ ไม่ให้มันเยอะเกินไปนะคะ แล้วพอเราจิบน้ำอุ่นตลอดวันนะคะ มันก็จะทำให้เชื้อโรคเนี่ยไม่สะสมมากนะคะ ในลำคอของเรา ทำให้เราหายเร็วขึ้นด้วยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ก็สำคัญมากค่ะ คืองดของทอดของมันๆนะคะ เพราะว่าของทอดและของมันนะคะ จะทำให้เสมหะเหนียวข้นขึ้นนะคะ มันจะไปเคลือบในลำคอของเรานะคะ กระตุ้นการไอนะคะ แล้วก็ทำให้ลำคอของเราเนี่ยเกิดการระคายเคืองด้วยค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะก็คืองดอาหารรสจัดค่ะ หากเรามีอาการเจ็บคอจะเป็นหวัดนะคะ เราควรงดอาหารรสจัดค่ะ เช่น แกงเผ็ดๆนะคะ ผัดเผ็ดต่างๆนะคะ กะเพราหมูกรอบไข่ดาวนี่เมนูนี้นี่ไม่ผ่านนะคะ เพราะว่าทั้งเผ็ดรสจัดแล้วก็ทั้งมันด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพิซซ่าไก่ทอด หรือว่าต้มยำน้ำข้น ที่รสชาติเผ็ดๆนะคะ ถ้าหากว่าเราอยากจะกินกับข้าวที่ซดน้ำร้อนๆ ก็แนะนำให้เป็นต้มยำน้ำใสนะคะ ใส่พริกเล็กน้อยหรือไม่ใส่เลยก็จะดีที่สุดค่ะ เพราะว่าจะช่วยให้เราโล่งคอแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่บางคนอาจจะมองข้ามก็คือ ส้มตำรสจัดๆค่ะ อาหารรสจัดต่างๆเนี่ย งดไปก่อนนะคะ ในช่วงที่เราเจ็บคอสังเกตเลยว่าถ้าหากเรามีการเจ็บคอแล้วไปกินส้มตำหรืออาหารรสจัดๆเผ็ดๆ หลังทานเสร็จนะคะ เราจะรู้สึกเจ็บคอมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีน้ำมูกสารคัดหลั่งนะคะ ไหลออกมาเยอะ แล้วก็คอของเราเนี่ยมันจะรู้สึกเลยว่าบวมขึ้นนะคะ นี่แหละค่ะก็คือทำให้ลำคอของเราเนี่ยบวมอักเสบมากขึ้นนะคะ ช่วงนี้ก็ควรจะทานอาหารอ่อนย่อยง่ายนะคะ แล้วก็ไม่มัน จะทำให้เราหายเจ็บคอได้เร็วขึ้นค่ะ และอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากเลยก็คือการนอนเยอะๆค่ะ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเนี่ยสำคัญมากๆ เพราะจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเรานะคะ เซลล์เม็ดเลือดขาวที่ต่อสู้กับเชื้อโรคเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เรานะคะหายได้เร็ว แล้วก็ร่างกายเนี่ยฟื้นฟู สามารถสู้กับเชื้อโรคได้นะคะ แล้วก็ชนะเชื้อโรคได้อย่างง่ายดายนั่นเองค่ะ ให้เราสังเกตดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกไม่ค่อยสบายแล้วเราได้นอนเยอะๆ นอนเพียงพอนะคะ เพียงแค่วัน2วัน เราก็รู้สึกว่าจะดีขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ เราหายได้เร็วนะคะ ร่างกายเราจะฟื้นฟูได้เร็วค่ะ ข้อเหล่านี้นะคะ เป็นข้อการปฏิบัติเบื้องต้นนะคะ หากเรารู้สึกว่าเรามีอาการเจ็บคอเนื่องจากเป็นหวัดนะคะ ลองทำข้อต่างๆเหล่านี้ดูนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงและปลอดภัยค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ เก๋จะพูดให้ฟังว่าอาการเจ็บคอแบบไหน ห้ามกินน้ำอุ่นและต้องทานน้ำเย็นเท่านั้นถึงจะดีขึ้นนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เก๋ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ